มินแลนด์ Channel
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักและก็รักมากๆของมิ้นจังเลยนะคะ ของช่อง Fans niyai ช่องนิยายในตำนานนะคะ แล้วก็ ของช่องมิ้นแลนด์ด้วยนะคะ ก็ มิ้นจังต้องขออภัยด้วยจริงๆจำผิดนะคะ คิดว่าคลิปที่แล้วคือคลิปที่10นะคะ ที่ไหนได้มานั่งนับดูเป็นคลิปที่9นะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่าต้องได้10นะคะ แต่ก็ เลยต้องแบบกลับมานั่งทำต่อนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ เสียเวลานิดๆหน่อยๆเนาะก็อัดแค่ไม่กี่นาทีเองก็สู้ต่อไปนะคะ เพื่อแฟนคลับที่น่ารักของมินจังทุกท่านนั่นเอง ก็เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นในตอนที่ 1181 และ 1182 นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็น EP ที่ 426 และเป็นคลิปที่ 10 ของวันนั่นเอง เย่เย่เย่ทำลายสถิติเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นชื่อตอนว่าวิชาของราชินีพิศวาสนั่นเองนะคะ แต่จริงๆก็ยังไม่เคยเห็นวิชาของราชินีพิศวาสเลยนะคะทุกคน ก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะคะ ว่าวิชาของเธอเนี่ยมันจะร้ายกาจโหดร้ายทารุณขนาดไหนนะคะ ก็เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ หานเซินทำตามคำแนะนำของราชามังกร เขาพยายามจะสกัดสิ่งนั้นออกจากร่างกาย แต่ผลปรากฏว่าหานเซินไม่ได้มีสิ่งนั้นอยู่ในร่างกายแต่แรกแล้ว ในตอนแรกเขาคิดว่าราชามังกรคงจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิด หรือสอนวิธีเขาผิดๆแน่ แต่เมื่อหานเซินลองใช้มันกับจางอยู่และคนอื่นๆ วิธีนี้ก็ได้ผลจริงๆ ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้สิ่งนั้นไม่สามารถดำรงอยู่ในร่างกายของหานเซินได้ ราชามังกรเองก็ช็อกกับการค้นพบนี้ เขาคาดหวังว่าหานเซินจะแสดงความซาบซึ้งและให้รางวัลกับเขา แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้ ไม่เลว แต่หานเซินยังคงให้คำชมเชยกับเขาอยู่เล็กน้อยสำหรับข้อมูล แม้หานเซินอาจจะไม่เป็นอะไร แต่ก็ยังมีมนุษย์คนอื่นๆอีกหลายคนที่อาศัยอยู่ในเมืองอมตะที่จะได้รับผลกระทบ หานเซินต้องการช่วยชีวิตพวกเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาไปหาจางอยู่และคนอื่นๆ จากนั้นเขาก็ช่วยพวกเขายกเลิกพันธสัญญาที่ทำเอาไว้กับสปิริต ด้วยชื่อเสียงและระดับของหานเซินในตอนนี้บวกกับความช่วยเหลือจากราชากระดูกมรณะและราชาปีศาจทารก ก็ทำให้ทุกคนเป็นอิสระยกเว้นแต่ชิวผิงเท่านั้น คนอื่นๆนั้นได้เซ็นสัญญากับสปิริตราชวงศ์ แต่ชิวผิงนั้นได้เซ็นสัญญากับราชินีพิศวาสโดยตรง ซึ่งหานเซินยังไม่มีอิทธิพลเพียงพอที่จะไปบอกให้เธอยกเลิกพันธสัญญาได้ หานเซินส่งพวกเขาทุกคนไปที่เมืองใต้ดิน ในขณะที่เขายังคงอยู่ข้างในเมืองเวหานภาต่อ นั่นก็เป็นเพราะว่าชิวผิงยังคงอยู่ใต้พันธสัญญาอยู่ และหานเซินก็ยังต้องการที่จะกอบโกยให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะไปจากที่นี่ ถ้าต้นไม้เติบโตขึ้นมาเมื่อไหร่ ทุกคนก็จะต้องกลายเป็นอาหารของมัน ซึ่งรวมถึงมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดด้วย ในเมืองแห่งนี้มีมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอยู่ถึง7ตัว หานเซินจึงคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดายถ้าจะปล่อยให้มันเป็นไปตามแผนของราชานภา และมันยังมีคำถามอีกหนึ่งอย่างที่ค้างคาใจของหานเซินอยู่ ซึ่งก็คือใครที่เป็นคนทิ้งโน้ตแผ่นนั้นเอาไว้ หานเซินลองถามมนุษย์ทุกคนที่เขาช่วยออกไปแล้ว แต่ก็ไม่มีใครที่น่าจะเป็นคนที่ทิ้งกระดาษเอาไว้เลย บางทีมันอาจจะเป็นสปิริตราชันหรือ monster ขั้นสุดยอดหรือเปล่า หานเซินไม่มีเบาะแสอะไรเลย ซึ่งทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด แต่ที่หานเซินยินดีอยู่ตอนนี้นั้นก็เป็นเพราะนางฟ้าวิวัฒนาการเสร็จแล้ว เมื่อเห็นพลังเสริมที่เขาได้จากวงแหวนแล้ว หานเซินก็รู้ว่าเธอต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ และด้วยการที่ยังมีอัศวินผู้ไม่ภักดีเป็นกำลังเสริมอีก มันก็ทำให้หานเซินมีความกล้าที่จะอยู่ที่นี่ต่อ ในห้องส่วนตัวของหานเซินขณะที่เขากำลังฝึกวิชาอยู่นั่นเอง ทันใดนั้นก็มีใครบางคนบุกเข้ามาในห้องของเขา คนคนนั้นก็คือราชินีพิศวาส เธอเดินเข้ามาด้วยท่าทางที่โกรธเป็นอย่างมาก เธอตะโกนออกมาทันที เจ้าซ่อนจางอยู่เอาไว้ที่ไหน เธอเป็นสปิริตราชันไม่ใช่เหรอ ทำไมเธอถึงได้สนใจมนุษย์คนหนึ่งมากขนาดนั้นน่ะ หานเซินถามกลับ นั่นไม่ใช่ธุระของเจ้า ส่งเขามาให้ข้า ราชินีพิศวาสพูด ฉันไม่ได้ซ่อนเขาเอาไว้นี่ หานเซินพูด เจ้าต้องการที่จะเป็นศัตรูกับข้าจริงๆใช่ไหม ราชินีพิศวาสถาม ฉันไม่ใช่ศัตรูของเธอ มันเป็นความจริง ฉันไม่ได้ซ่อนเขาเอาไว้ด้วย หานเซินพูด ก็ได้ ราชินีพิศวาสจ้องหานเซินด้วยสายตาเย็นชาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเดินออกไป ราชากระดูกมรณะและราชาปีศาจทารกเองก็มาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี ราชากระดูกมรณะมองมาที่หานเซินและพูด ครั้งนี้เจ้าทำให้นางโกรธเข้าแล้วจริงๆ หานเซินถาม ทำไมเธอถึงได้สนใจมนุษย์คนหนึ่งมากถึงขนาดนั้น ราชากระดูกมรณะตอบ เจ้าอาจจะไม่เข้าใจ มันเป็นเพราะวิชาหนึ่งที่นางฝึกอยู่ มนุษย์นั้นมีความหวั่นไหวทางอารมณ์มากกว่าสปิริต ดังนั้นราชินีพิศวาสจึงได้เลือกชิวผิงและจางอยู่เป็นเป้าหมายในการฝึกวิชาของนาง ถ้าชิวผิงฆ่าจางอยู่แทนที่นาง และหลังจากนั้นนางก็ฆ่าชิวผิงต่อ วิชาที่นางฝึกอยู่ก็จะเสร็จสมบูรณ์ แต่ว่า ราชากระดูกมรณะหัวเราะออกมา แต่อะไร หานเซินถาม ราชาปีศาจทารกพูดต่อแทนว่า แต่ว่าชิวผิงนั้นเป็นคนฉลาด เขานั้นชอบนางก็จริง แต่เขาก็ไม่ยอมที่จะฆ่าจางอยู่ให้กับนาง เขารู้ถึงแผนการของนางมาเป็นเวลานานแล้ว เขาแค่แกล้งทำเป็นว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไร เหตุการณ์นี้ดำเนินมามากกว่า 20 ปีแล้ว ยิ่งเวลาผ่านไปนานมากเท่าไหร่ นางก็เริ่มที่จะทนต่อไปไม่ไหว เนื่องจากนางไม่สามารถสำเร็จวิชาที่ฝึกได้นั่นเอง หลังจากนั้นราชากระดูกมรณะก็พูด นางเองก็รู้ตัวว่านางล้มเหลวแล้ว แต่นางเป็นสปิริตที่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ซึ่งนั่นมันสำคัญต่อตัวนางไม่ต่างไปจากที่มันสำคัญต่อพวกเรา นางไม่มีทางยอมรับว่าตัวเองล้มเหลว แต่ตอนนี้เจ้าได้ส่งเขาไปที่อื่นแล้ว โอกาสเพียงน้อยนิดที่นางจะสำเร็จวิชานี้ได้ก็หายไปจนหมด มันก็เลยทำให้นางโกรธ ซึ่งนางก็คงจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่ ตอนนี้หานเซินเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงได้สนใจมนุษย์คนนั้นมากขนาดนี้ นายคิดว่าเธอจะทำอะไรต่อ เธอจะพยายามฆ่าฉันด้วย monster ขั้นสุดยอดทั้ง7ตัวของเธออย่างนั้นเหรอ หานเซินสงสัย ราชินีพิศวาสเป็นเพียงสปิริตราชันที่ปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่ 9 และด้วยการที่มีนางฟ้าอยู่ด้วย หานเซินก็ไม่เกรงกลัวเธอแม้แต่นิดเดียว นางไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ท่านจักรพรรดิไม่มีทางอนุญาตให้นางทำร้ายใครหรอก และการออกคำสั่งของนางก็จำกัดอยู่แค่เรื่องการทำงานเท่านั้น พวกมันไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงของนาง ดังนั้นแล้วคำสั่งพวกนั้นพวกมันไม่เชื่อฟังหรอก ราชากระดูกมรณะพูด หานเซินรู้ว่าราชานภาจำเป็นที่จะให้พวกเขาเป็นอาหารของต้นไม้ ดังนั้นมันน่าจะเป็นความจริงที่เขาไม่อนุญาตให้คนอื่นฆ่ากันเองแบบนั้น แบบนั้นแล้วมีอะไรที่ฉันต้องกังวลกันล่ะ หานเซินถาม ราชากระดูกมรณะจึงตอบ ถ้าพูดกันตามตรงทั้งข้าและราชาปีศาจทารก ต่างก็ไม่มีความสามารถพอที่จะต่อสู้กับนางได้ ถึงแม้จะร่วมมือกันก็เถอะ เธอเก่งถึงขนาดนั้นเชียว หานเซินประหลาดใจที่ได้ยินอย่างนี้ ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นนางจะเป็นคมที่นี่ได้อย่างไง นั่นก็คือเหตุผลที่เจ้าจำเป็นต้องระมัดระวังเอาไว้ ราชาปีศาจทารกพูด ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ ฉันจะพยายามระวังตัวเอาไว้ หานเซินพูดก่อนที่จะส่งราชากระดูกมรณะและราชาปีศาจทารกกลับไป หลังจากนั้นหานเซินก็สังเกตเห็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้บนโต๊ะของเขา มันถูกทิ้งเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวอีกแล้วเหรอ หานเซินพลิกดูที่ด้านหลังของกระดาษ และเขาก็เห็นสัญลักษณ์ของแมวเก้าชีวิตอีกครั้ง บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้ทำตามราชินีพิศวาสถ้าไม่อยากตายก็รีบส่งจางอยู่คืนไป ลายมือนั้นดูเหมือนจะถูกเขียนขึ้นมาอย่างรีบๆ หานเซินโยนมันทิ้งไปโดยไม่กังวลถึงสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้บนกระดาษ เขาไม่ได้สนใจเนื้อหา เขาสนใจแค่ว่าใครเป็นคนเขียนก็เท่านั้น มันดูไม่เหมือนว่าราชากระดูกมรณะหรือราชาปีศาจทารกจะเป็นคนเขียนมันขึ้นมา พวกเขาทั้งคู่นั้นแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ชอบราชินีพิศวาสและต้องการที่จะโค่นอำนาจเธอ แต่ถึงจะเป็นหนึ่งในพวกเขาจริง แล้วพวกเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับพยุหะโลหิตได้ยังไง สำหรับตอนนี้หานเซินทำได้แค่รอให้คนคนนั้นเผยตัวเองออกมาเท่านั้น หานเซินคิดว่าราชินีพิศวาสคงจะหาทางเล่นงานเขาแน่ๆ แต่หลังจากที่ผ่านไปหลายวันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากผ่านไปอีกหลายวันหานเซินก็สังเกตเห็นกระดาษอีกใบที่ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะของเขา ออกไปจากเมืองแห่งนี้ที่นี่มีอันตราย หานเซินโยนมันทิ้งไปอีกครั้งหนึ่ง เขาต้องพยายามอย่างหนักกว่าจะขึ้นมาที่นี่ได้ ดังนั้นเขาจะไม่มีทางยอมออกไปตอนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นหานเซินก็สงสัยอย่างมากว่า ใครกันที่ทิ้งข้อความพวกนี้เอาไว้ คนที่จะสามารถแอบมาทิ้งกระดาษเอาไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง โดยที่หานเซินไม่รู้สึกตัวจะต้องฝีมือสูงอย่างแน่นอน บางทีมันอาจจะเป็นสปิริตราชันหรือ monster ขั้นสุดยอด แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นราชากระดูกมรณะหรือราชาปีศาจทารกไปได้ เพราะพฤติกรรมของพวกเขานั้นไม่ได้มีอะไรผิดไปจากปกติเลย พวกเขายังคงเหมือนเดิมไม่มีผิด นอกจากทั้งคู่แล้วก็มีแค่ monster ขั้นสุดยอดอีก7ตัวเท่านั้น หานเซินไปตรวจสอบพวกมันแต่ละตัว ซึ่งมันมีทั้งมังกรเก้าหัว อสูรหุ้มเกราะ นกอเวจี ราชาหินผา เนตรผี แฟรี่สมุทร และก็ปีศาจดอกไม้อยู่ในกลุ่มพวกมัน มังกรเก้าหัว เป็นมอนสเตอร์ที่โหดเหี้ยมไร้ปราณี ส่วนอสูรหุ้มเกราะก็ชอบที่จะอยู่ตัวคนเดียว นกอเวจีนั้นไม่ค่อยอยู่ในเมือง ราชาหินผานั้นขยันทำงาน และเมื่อทำงานเสร็จมันก็มักจะกลับไปผ่อนคลายอยู่ที่บ้าน ถ้าจะมีมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอยู่ที่เบื้องหลังกระดาษพวกนี้แล้วก็ มันก็น่าจะต้องเป็นเนตรผี แฟรี่สมุทรหรือปีศาจดอกไม้ เนตรผีนั้นไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ มันจะเดินไปไหนมาไหนและชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านอยู่เสมอ มันยังเคยมาหาหานเซินอยู่ครั้งหนึ่งด้วย แต่เนื่องจากหานเซินไม่พูดภาษาของมัน ซึ่งทำให้คุยกันไม่รู้เรื่อง มันจึงไม่ได้อยู่นานนัก แฟรี่สมุทรนั้นเป็นมอนสเตอร์รูปร่างมนุษย์ เธอมีรูปลักษณ์เป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างที่ยั่วยวน แต่ร่างกายของเธอเป็นหนาม แฟรี่สมุทรนั้นสามารถพูดคุยกับหานเซินได้ แต่เธอก็ไม่เคยมาหาที่ห้องของเขามาก่อนเลย ส่วนปีศาจดอกไม้นั้นเป็นพืชเดินได้ที่สามารถพูดได้ทุกภาษา ทั้งสามนี้เป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่น่าสงสัยมากที่สุด แต่หานเซินยังไม่สามารถฟันธงลงไปได้ว่ามันเป็นฝีมือของผู้ต้องสงสัยทั้งสามนี้แน่ๆ หานเซินขุดผลเวหานภาไป3ครั้งแล้ว ในช่วงที่เขาอยู่ในเมืองแห่งนี้ แต่เขาก็ไม่ได้รับสมบัติจีโนอะไรเพิ่มอีก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้รับน้ำแห่งชีวิตมา น้ำแห่งชีวิตที่เขาได้รับนั้นเป็นของระดับสูง ซึ่งเหมาะสมกับระดับพลังของเขา เขาได้รับมาถึงทั้งหมด4หยด แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ดื่มมันเข้าไป น้ำแห่งชีวิตที่หานเซินได้มานั้น มีขนาดจิ๋วเดียว ถ้าหานเซินดื่มน้ำแห่งชีวิตที่ได้รับมาเข้าไป เขาก็คิดว่ามันคงไม่สามารถช่วยเขาได้แน่ๆ หานเซินใช้เวลาอยู่ในนั้นต่ออีก3วัน และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะออกไปจากที่นี่ แต่ก่อนที่เขาจะออกไป แฟรี่สมุทรก็หยุดเขาเอาไว้ ก้นที่เกิดจากน้ำของแฟรี่สมุทรนั้นส่ายไปมาในขณะที่เธอเดินเข้ามา ร่างกายของเธอนั้นเป็นอะไรที่ดึงดูดและยั่วยวนต่อหานเซิน เธอเดินเข้ามาและพูดกับหานเซินว่า หานเซิน เจ้าอยากที่จะทำข้อตกลงกับข้าไหม มันเป็นข้อตกลงแบบไหนกันล่ะ หานเซินสับสนที่เธอยื่นข้อเสนอมาอย่างกระทันหัน ถ้าเจ้ายกหยดน้ำแห่งชีวิตให้กับข้า ข้าก็จะมีเซ็กส์กับเจ้าหนึ่งหยดต่อหนึ่งครั้ง ก่อนที่หานเซินจะได้พูดอะไร เธอก็เข้ามาจับมือของเขาเอาไว้ และนำมันไปวางบนหน้าอกของเธอ หานเซินรู้สึกราวกับว่ากำลังสัมผัสเยลลี่อยู่ และหน้าอกของเธอนั้นก็รู้สึกน่าอัศจรรย์มากๆที่ได้สัมผัส แต่หานเซินรีบดึงมือของเขากลับและพูด แต่พวกเราไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน นั่นไม่ใช่ปัญหา ข้าสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ หลังจากนั้นหน้าอกและก้นของแฟรี่ก็เพิ่มขนาดขึ้นไปอีก เนื่องจากร่างกายของเธอกึ่งโปร่งแสงทำให้เธอดูมีเสน่ห์ขึ้นไปอีก หานเซินถึงกับไอออกมา เจ้าไม่ชอบแบบนี้งั้นหรือ ร่างกายของแฟรี่สมุทรเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เธอกลายเป็นสาวน้อยในชุดว่ายน้ำ หลังจากนั้นเธอก็กอดแขนของหานเซิน แต่หานเซินเพียงแค่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เธอพยายามเปลี่ยนรูปร่างหลายแบบเพื่อจะดูปฏิกิริยาของเขา เธอเปลี่ยนเป็นหญิงสาวที่เย็นชา หญิงสาวเจ้าอารมณ์และหญิงสาวที่สดใสร่าเริง เธอไม่แน่ใจว่าผู้หญิงแบบไหนกันที่จะถูกใจหานเซิน เธอยังเปลี่ยนชุดเป็นหูกระต่ายและหางจิ้งจอกอีกด้วย หานเซินยืนอึ้งในขณะที่เธอพยายามเปลี่ยนร่างไปมา แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามเปลี่ยนร่างให้มีเสน่ห์ดึงดูดมากแค่ไหน เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงโปร่งใสที่เปลือยเปล่าเท่านั้น ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเธอไม่เข้าใจว่าอะไรที่มีเสน่ห์ดึงดูดมนุษย์จริงๆ ถ้าเธอต้องการน้ำแห่งชีวิต งั้นเธอก็เอาสมบัติจีโนแห่งชิ้นหนึ่งมาแลกกับฉันเป็นยังไงล่ะ หานเซินเสนอ แฟรี่สมุทรดูผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด แต่เธอก็ยิ้มและพูด ข้าไม่มีสมบัติจีโน แต่ข้ามีบางอย่างที่เจ้าอาจจะสนใจ แฟรี่สมุทรนั้นนำบางอย่างออกมา หานเซินตรวจดู ซึ่งมันเป็นวัตถุทรงกลมๆ ที่ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าลูกปิงปอง มันดูเหมือนว่าจะทำมาจากคริสตัล นี่คืออะไร เธอสร้างมันขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ หานเซินสามารถสัมผัสได้ถึงพลังของเธอจากวัตถุทรงกลมนี้ ก็จบไปแล้วนั่นเองนะคะกับ EP นี้นะคะ ทุกคนค่ะก็ครบเป็น EP ที่ 10 แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สรุปได้ว่าไอ้ราชินีอมตะอะไรนี่มันคือมันเก่งนะคะไอ้ไม่ใช่ราชินีพิศวาสอะไรนี่คือมันเก่งอะแต่ก็ไม่เห็นใครเก่งแล้วจะรอดมือหานเซินไม่ได้สักคนนะคะ ก็ลุ้นกันต่อกันตอนถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้าย